หนึ่งในเป้าหมายของหลาย ๆ คู่คงจะเป็นการมีเจ้าตัวเล็กของจิก็เหมือนกันแต่งงานมาเกือบ สอง ปีแล้ว ทั้งลองแบบธรรมชาตินะวันไข่ตกน้องก็ยังไม่มา เลยมาลองหาข้อมูลจนมาเจอที่นี่ เราสองคนมาตรวจที่คลินิก beyondivf เป็นคลินิกในเครือจากประเทศนิวซีแลนด์ ซึ่งเขาเชี่ยวชาญด้านการรักษาผู้มีบุตรยาก ที่นี่เขามีหลายโปรแกรมเลย จิกับพี่พัฒน์มาตรวจร่างกายเพื่อเตรียมพร้อมมีบุตรค่ะ เริ่มด้วยที่ชั่งน้ำหนักวัดความดัน อย่างของจิจะมีตรวจเลือดวัดระดับฮอร์โมนแล้วก็อัลตราซาวด์ของพี่พัฒน์จะมีการตรวจเลือดเพื่อหาการติดเชื้อ และการหลั่งอสุจิ และได้มาเจอคุณหมอต้นด้วย ที่นี่จะมีแพทย์เชี่ยวชาญแบบเฉพาะทางเลย สงสัยอะไรก็คือถามคุณหมอได้ คุณหมอคุยนาน ให้คำปรึกษาแบบละเอียดมากๆ พอตรวจและปรึกษาคุณหมอเสร็จก็รอผล จะได้ภาพจากการอัลตราซาวด์และข้อมูลก็คือครบถ้วนมากๆค่ะ รวมถึงแนวทางและขั้นตอนต่อไปในอนาคต ซึ่งอยากให้เช็คข้อมูลกับทางคลินิกก่อนด้วยนะ อย่างจีมาไม่ตรงวันที่ตรวจระดับฮอร์โมนก็เลยต้องไปตรวจเลือดอีกรอบ ซึ่งตรวจตอนเช้าเสร็จคุณหมอก็จะแจ้งผลด้วยตัวเองเลยค่ะ
จะอยู่ที่ฐานทำให้เราตรวจแล้วเรารู้ฐานของเราเองนะครับ
คุณหมอเนี่ยก็อธิบายในเรื่องของผลทั้งหมดได้ละเอียดมาก มันทำให้เราเคลียร์เลยนะครับว่าผลของเราเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วเราจะไปต่อยังไง เราจะต้องการทำอะไรต่อ
ค่ะแล้วก็หมอได้พูดถึงเด็กหลอดแก้วด้วยนะ ซึ่งตอนแรกอ่ะพวกเราทั้งสองคนก็คือแบบเหมือนกลัวมากเลยค่ะ ว่าเออจะยังไงจะเจ็บไหมอะไรเงี้ยแต่ว่าคุณหมอเนี่ยอธิบายได้แบบละเอียดมาก แล้วก็บอกขั้นตอนต่างๆแบบละเอียดเลยก็ถ้าใครสนใจมาปรึกษานะคะหรือว่ามีปัญหาเรื่องการมีบุตรยากนะ สามารถมาได้ที่นี่เลย beyondivf ค่ะ